โอเคนะครับไปดูข้างหน้ามันทีนี้ เรามาดูข้างหน้ามันนะครับ นี่เป็นที่ผมปิดไปแล้วนะครับ ผมเอาผ้า ผมปิดสายแพรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ภาพก็จะดูประมาณนี้นะครับ ดูตรงโลโก้ช่อง7แล้วก็ช่อง3สวยครับออกครบทุกสีเลย ครบทุกสีใช้ได้ครับ สังเกตที่โลโก้ของช่อง3นะครับ มันออกครบทุกสีก็แสดงว่าภาพสีสวย ใช้ได้ แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่า ทีวีเราจอมันเสียมานะครับ จอมันเสียมา จะให้มันกลับคืนไปเป็นปกติ 100% นั้นยากนะครับ ยาก ถ้าเราไม่เปลี่ยนจอใหม่ยากครับ ได้แค่นี้ก็บุญนักหนาแล้วครับ ราคาซ่อมก็ไม่ค่อยแพงครับ 49 นิ้วนี่ ตัวนี้ผมซ่อม600 บาทนะครับ ตัวนี้ซ่อม600 บาท ตอนที่มานี่ดูไม่ได้เลยนะครับ เป็นเส้นดูไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ เอาตีว่า 95% นะครับ ไม่เอาถึง100หรอก เพราะว่ามันยังมีตำหนิอยู่น้อยหนึ่งนี่ตำหนิอยู่ เป็นเส้นอยู่ด้านบนนี่นิดเดียว ผมปิด ไม่ได้นะครับ ผมปิดแล้วมันไม่อยู่ เลยต้องเอาแค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่างบ้านนอกช่างหอยจ้า ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกคน ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ